เครื่องอัดเม็ดรุ่นนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับ ที่จะนำไปใช้ในการลดต้นทุนนะครับ พวกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกค่าใช้จ่าย อาหารนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา มัวแต่ไปซื้อนะครับ อาหารที่เป็นตามกระสอบอะไรอย่างเงี้ยต้นทุนมันค่อนข้างที่จะสูงแต่ถ้าเกิดเราซื้อ เป็นเครื่องตัวนี้ไปแล้วเอาไปอัดเม็ดส่วนผสมก็จะถูกกว่าครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเพิ่มเป็นโปรตีนได้ครับ เพิ่มโปรตีนได้แล้วก็ พวก สัตว์ทั้งหลายของเราที่สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีด้วย
รอดูครับว่า
ครับผม ดีกว่าเราไปซื้อ หัวอาหารที่เป็นกระสอบมาเพราะว่าลดต้นทุนได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้หลักการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการใช้งานก็สามารถโทรมาที่ร้านได้เลยเรายินดีให้คำแนะนำ และก็ บอกคำชี้แนะนะครับ จนใช้งานได้นะครับผม เพราะเครื่องทุกตัวก่อนที่เราจะนำมาขายนะครับ เราต้องการทดลองมาเรียบร้อยหมดอยู่แล้ว เรามั่นใจอยู่แล้วว่าเครื่องของเราสามารถที่จะทำงานให้ลูกค้าได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ เราไม่ได้ว่าจะหวังขายเอากำไรอะไรมากมายนะครับ แต่เราหวังเพื่อที่จะช่วย เกษตรกรนะครับ ต้นทุน เราจะดำเนินตามรอยตาม ในหลวงนะครับรัชกาลที่ 9ทำเกษตรพอเพียงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้สินค้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อมาที่ร้านได้เลยนะครับ ก็ติดต่อได้ทางFacebook นะครับเครื่องอัดเม็ดอาหารสัตว์นะครับ หรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 095949 นะครับ 8102 หรือจะ add ID Line นะครับ @wtz663n นะครับผม ก็ราคาจัดนี้รวมจัดส่งนะครับ เก็บเงินปลายทาง จัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะครับ
ทำด้วยนะครับ
ตัวนี้ก็อัตราการผลิตก็จะอยู่ที่ประมาณสัก100 ถึง 200 โลนะครับ ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของเราด้วย อัดออกมาแล้วก็จะมีความร้อนในตัวนะครับ หัวใจหลักของเครื่องตัวนี้ก็คือจะเป็นที่หน้าแว่นนะครับ หน้าแว่นของเรามันจะเป็นการชุบแข็ง เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชุบแข็งนะครับ มันจะทำให้เหล็กกับเหล็กเสียดสีกันแล้วมันจะสึกช้าอาจทำให้เหล็กแอ่นได้ ถ้าเราไม่ในกรณีที่เราไม่ชุบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชุบแล้วเราไม่ต้องห่วงเลยครับ
พอไม่มีอะไรมา
เครื่องจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเลย ก็ถ้าเราใช้การรถไถเงี้ยไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถที่จะเทเต็มกรวยได้เลยนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยตามที่เราได้แจ้งไว้เลยนะครับ